สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกทุกคนเลยนะคะ เราเดินทางมาถึงสัปดาห์ที่ 3 แล้วเนาะใช่ไหมคะ ก็ก่อนอื่นคุณครู Happy Valentine ก่อนนะคะ เมื่อวานเนาะ เมื่อวันที่ 14 ต้องพูดอย่างนี้เพราะบางคนเรียนไม่ตรงกันเนาะ เมื่อวันที่ 14 เป็นวันวาเลนไทน์เป็นวันแห่งความรักนั่นเอง ถ้าอยู่โรงเรียนเราคงจะมีโอกาสได้ติดสติกเกอร์หัวใจให้กันและกันบ้างเนาะ คุณครูขอเฉลยก่อนอย่าเพิ่งเบื่อตอนเฉลย เพราะว่าเรื่องนี้มันคือพื้นฐานเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วมันจะติดตัวนักเรียนไปตลอดนะ เพราะฉะนั้นดูไปพร้อมกับคุณครูนะ ดูไปพร้อมกับคุณครูก่อน ฝึกกันให้เข้าใจก่อนนะ ข้อที่ 1 Apple ครูถามก่อนว่า Apple เป็นคำนามนับได้หรือนับไม่ได้ Apple เป็นคำนามนับได้หรือนับไม่ได้ ผลไม้นับได้ อย่าเพิ่งเบื่อนะ อย่าเพิ่งเบื่อ ดูไปพร้อมกันตอบไปด้วยนะนามนับได้ Apple มีเติม s ไหม ไม่มีแสดงว่าเป็นหนึ่งเดียวคือเอกพจน์ครูถามว่าเอกพจน์เมื่อเอกพจน์เราต้องตอบให้ได้ว่าใช้ a หรือ an ถูกไหม ทีนี้ใช้ a หรือ an ดูที่ Apple ขึ้นต้นด้วยตัว a a e i o u ใช้ an ใช่ไหมคะ เท่ากับ an apple ถูกไหม ที่เราต้องใช้ an เพราะอะไร นี่ไง ย้อนกลับไปดูของเก่า ขึ้นต้นด้วยสระเขียนมาด้วย เขียนมาด้วยนะคะ คุณครูไม่รีบเลย คุณครูค่อยเป็นค่อยไป อย่าเพิ่งกดข้ามนะ ฟังก่อน แล้วตอบไปด้วย ขึ้นต้นด้วยสระ เพราะว่าครูทบทวนให้ เพราะว่าวันนี้ครูจะให้นักเรียนฝึกเขียนเองเลย ในเล่มแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้เราจะเริ่มเข้าไปเขียนแล้วว่าเวลาเราใช้จริงๆเราใช้ยังไงนะ มาดู hamburgers ครูเติม s ให้แล้ว แสดงว่านับได้แน่นอน นามนับได้ เอกพจน์หรือพหูพจน์ s ไงพหูมีหูหลายข้างไง มีหูสองข้างไงพหูพจน์มากกว่าหนึ่งไง เพราะฉะนั้นใช้นับได้แต่เป็นพหูพจน์ใช้ some ถูกไหม some hamburger เติม s ด้วย เรียบร้อยเห็นไหมเราไม่ต้องใส่ว่าขึ้นต้นด้วยอะไรถูกไหมดูอย่างข้อ 4 ของเก่าเห็นไหมคะ ไม่ต้องใส่ขึ้นต้นด้วยอะไรไม่ต้องใส่จะใส่ก็ต่อเมื่อมันเอกพจน์ coffee coffee เป็นอะไรของเรียน coffee เป็นกาแฟ ต่อให้เป็นเม็ดกาแฟมันก็มีลักษณะเป็นเม็ดเม็ดเพราะฉะนั้นมันเป็นนามที่นับไม่ได้ครูอธิบายให้ฟังค่อยเป็นค่อยไปนักเรียน มาพอบอกนามนับไม่ได้จบเลย ไม่ต้องบอกว่าเอกพจน์หรือพหูพจน์ใช้ some ทันที some coffee ต่อไปแซนด์วิช ถ้าขนมปังเป็นแผ่นๆนับไม่ได้ แต่ถ้าเป็นแซนด์วิชนับได้ นามนับได้ ไม่ได้มี s หรือ es ก็ต้องเป็นเอกพจน์ เติมมาให้ครบนะ ใครเติมไม่ครบ บางคนเติมไม่ครบครูจะวงไว้ วงไว้เวลาคุณครูตรวจข้อสอบ ไอ้ตรวจการบ้านเนาะ นามนับได้เอกพจน์ใช้ a เพราะอะไร เพราะมันขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ นี่ไง ค่อยเป็นค่อยไป a sandwich ขึ้นต้นพยัญชนะ ขออภัยนะปากกาครูดีเลยนิดหนึ่ง สุดท้าย ไอศครีม ไอศครีมเป็นยังไงนักเรียน ไอศครีมทำมาจากอะไร ทำมาจากนม ใช่ไหมคะ มันรวมตัวกันเป็นแข็งก้อนมันเกิดจากของเหลวถูกไหมทำจากนม ทำจากครีม ทำจากน้ำหวาน whatever แล้วแต่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันคือนาม นับไม่ได้ ใครถูกหมดเลยถือว่าเก่งนะ แล้วตอบครบเนี่ย ถือว่านักเรียนยอดเยี่ยมแล้ว ใครยังได้ไม่เต็มไม่เป็นไรฝึกไปลูกฝึกไป ทีนี้มันขึ้นต้นด้วย A E I O U ไม่ต้องสนใจแล้ว เมื่อมันนับไม่ได้เราใช้ some ทันที ถูกไหมคะ some ice cream เอ้ย วันนี้เปิดเพลง Blackpink ดีกว่า เอาแหละเรียบร้อย วันนี้คุณครูมีสถานการณ์จริง สถานการณ์จากตัวการ์ตูนให้นักเรียนดูนะว่า เวลาเขาไปร้านอาหาร เวลาเขาสั่งของ make some order เนี่ยพนักงานพูดว่าอย่างไร แล้วคนสั่งจะพูดว่าอย่างไร เกิดสมมุตินั่นเลย เอออยู่ดีได้ไปเที่ยวต่างประเทศ หรือมีโอกาสได้ไปทำงานต่างประเทศอย่างเงี้ย เราก็จะได้จำเอาไปใช้นะมาลองดูสถานการณ์ด้วยกัน นักเรียนจะสังเกตว่าครูจะไม่ให้นักเรียนเรียนเฉพาะในตำราอย่างเดียว อยากให้เอาไปใช้ได้จริงด้วยในชีวิตจริง เอาลองดูลองดู ตอนรอบแรกครูจะยังไม่แปลนะ นักเรียนดูเท่าที่นักเรียนเข้าใจ เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างไม่เป็นไรนะ รอบสองครูจะแปลให้ฟัง เอาไป เขาไปร้าน
Hi. May I take your order?
Hi.
Yes,
May I take your order?
I'd like a hamburger, French fries, and a Coke.
Yes, I'd like a hamburger, French fries, and a Coke.
Anything else? No, thank you. That's it.
Anything else?
Okay.
No, thank you.
For here or to go?
That's it.
Okay.
For here, please.
For here or to go?
For here, please.
Hi. May I take your order? Yes,
Hi. May I take your order?
I'd like two cheeseburgers.
Yes, I'd like two cheeseburgers.
Anything else? Yes, two large Cokes, please.
Anything else?
Okay.
Yes, two large Cokes, please.
For here or to go? To go, please.
Okay. For here or to go?
To go, please.
เรียบร้อยเห็นไหมคะ นี่คือชีวิตจริงเลย เวลาเรียนไปร้าน McDonald's KFC หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นร้านที่สามารถทานที่ร้านก็ได้ หรือจะรับกลับไปทานที่บ้านก็ได้เอามาดูทีละประโยคนะ
Hi. May I take your order?
May I take your order ถ้าแปลเป็นภาษา
Hi.
ไทยก็คือ
May I take your order?
รับอะไรดีคะหรือว่าคุณจะสั่งอะไรดีคะ อะไรประมาณนี้เนาะ May I take your order เขาจะออกเสียงตัว R ด้านหลัง order ไม่ใช่ order โอเคไหมลองฟังใหม่ May I take your order please ลองดู
Hi. May I take your order?
น่าเห็นไหมได้ยิน order ถูกไหมแล้วดูผู้ชายเขาตอบ
Hi. May I take your order?
Yes, I'd like a hamburger, French fries, and a Coke.
Yes, I'd like a hamburger,
นักเรียนฟังเขาออกเสียงแฮมเบอร์เกอร์ เขาไม่ได้ออกแบบแฮมเบอร์เกอร์แบบเราเห็นไหมมีตัว
French fries, and a Coke.
R ด้านหลังด้วย เขาบอก yes I ตัว I apostrophe แล้วตัว D ด้านบนตรงนี้นี่ตรงนี้มันย่อมาจาก I would like คือฉันต้องการฉันอยากจะได้ถ้าพูดภาษาไทยคือฉันเอาแฮมเบอร์เกอร์นะอ่ะเห็นไหมอ่ะแฮมเบอร์เกอร์แสดงว่าแฮมเบอร์เกอร์กี่อัน อันเดียวอ่ะแฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายมันเยอะอยู่แล้วถูกไหม and a Coke แล้วก็โค้กถูกไหมคะ ผู้ชายบอกเอาเท่านี้ แล้วพนักงานถามว่าอะไร
Anything else?
Anything else แปล ว่า
No, thank you.
anything else แปลว่า
Anything else?
รับอย่างอื่นเพิ่มไหมคะ
No, thank you.
เอาอะไรอีกไหม ประมาณนี้ anything else โอเค เขาบอกว่า no thank you ทุกครั้งที่ปฏิเสธให้ขอบคุณเสมอ no thank you that's it ที่เขาจะพูดต่อไป that's it คือแค่นี้แหละครับ no thank you that's it ฝรั่งจะไม่ค่อยมีครับหรือค่ะ แต่ว่าเราจะทำให้มันสุภาพได้ด้วยน้ำเสียงและท่าทาง โอเคนะเอาลองฟังใหม่
May I take your order? Yes,
May I take your order?
I'd like a hamburger, French fries, and a Coke.
Yes, I'd like a hamburger, French
Anything else?
เอาอะไรอีกไหม คะ
fries, and a Coke.
No, thank you. That's it.
Anything else?
ไม่เอาครับ แค่นี้แหละ
Okay.
No, thank you.
For here or to go?
That's it.
โอเค
Okay.
for here คือทานที่
For here or to go?
ร้านกินนี่ or คือหรือ or เนี่ยลูก or or เนี่ยคือหรือ to go คือกลับบ้าน for here or to go คือกินที่นี่หรือทานที่ร้านหรือจะกลับไปทานที่บ้านดีคะ อะไรอย่างเงี้ยในคลิปนี้ใช้คำว่า to go แต่บางร้านที่คุณครูเคยไปต่างประเทศเขาอาจจะถามว่าfor here or take away take away คือถือกลับไปทานอย่างเงี้ย take away โอเคนะ มันจะใช้ได้สองคำครูอยากให้เรียนรู้จักคำไว้ for here or to go ผู้ชายตอบว่าอะไร
For here, please.
ทีนทานที่นี่ครับ ก็รับอาหารไปคุณผู้หญิงมาเหมือน
For here, please.
Hi.
กัน
May I take your order? Yes,
Hi. May I take your order?
I'd like two cheeseburgers.
Yes, I'd like two
Anything else?
Anything else คืออะไรนะคะ
cheeseburgers.
รับ อะไรอีกไหมคะ
Anything else?
เมื่อกี้ผู้หญิงรับอะไร ผู้หญิงกินอะไรtwo cheeseburger คือเบอร์เกอร์ชีสสองอัน ถูกไหมคะแล้วพอเขาถามว่า anything else ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าใช่ เอาค่ะ
Yes, two large Cokes, please. Okay.
Yes, two large Cokes, please.
For here or to go? To go, please.
Okay.
เพราะฉะนั้น ผู้หญิงคนนี้รับทานที่ร้านหรือกลับบ้าน
For here or to go? To go, please.
to go กลับบ้าน โอเค นี่ไงครูให้นักเรียนเรียนรู้ เท่านี้ประโยคประมาณนี้ โอเคนะคะ อ่ะเนี่ยได้รู้จักแล้วประโยค เอาอีกสักหนึ่งร้านดีกว่า เอาอีกสักหนึ่งร้านเป็นตัวอย่าง อันนี้เป็นคุณแม่ไปทานที่ร้านกับลูกชายบ้าง ไปดูเขาสั่งอะไรบ้างไป
Hi. May I take your order? Hi.
Yes. I'd like a pizza and spaghetti.
May I take your order?
Yes. I'd like a pizza and spaghetti.
Anything else?
A green salad, please.
Anything else?
A green salad, please.
A pizza, spaghetti, and a green salad.
A pizza, spaghetti, and a
Right?
Yes, that's right.
green salad. Right?
Yes, that's right.
Oh, it's too hot. Oh, it's too hot.
Do you want some water?
Yes, please.
Do you want some water?
Yes, please.
อ้าวเรียบร้อย มาดูเหมือนเดิมประโยคแรกๆนักเรียนรู้จักอยู่แล้วนะครูแปลให้ฟังคร่าวๆนะคะ
Hi. May I take your order?
สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ
Hi.
Yes. I'd like a pizza and spaghetti.
May I take your order?
ขอพิซซ่ากับสปาเกตตี้นะ
Yes.
คะ
I'd like a pizza and spaghetti.
เอาอะไรไหมคะ
Anything else?
อะไรเพิ่มไหม ครับ
A green salad, please.
ขอสลัดเลย ผักเยอะ
Anything else?
A green salad, please.
A pizza, spaghetti, and a green salad.
ๆพนักงานก็เลยทวนว่ามีอะไรบ้าง
A
Right?
ใช่ไหมครับ
pizza, spaghetti, and a
right
Yes,
คุณแม่บอ
that's
green salad.
กว่าใช่ค่ะ
right.
Right?
ใช่ ใช่นั่นแหละค่ะ ถูกต้องแล้ว
Yes, that's right.
อาหารมาเสิร์ฟแล้ว เป็นยังไง
Oh, it's too hot.
It's too hot แปลว่ามัน ร้อนมากเลย
Oh, it's too hot.
It's too hot too hot คือร้อนเกินไป เขารับมันไม่ไหวร้อนเกินไป It's too hot
Do you want some water?
เห็นไหม เห็นคำว่า some ไหม
Do you want some water?
Water คือน้ำ เพราะนั้นใช้ some. Do you want some water? คุณจะเอาน้ำไหมลูก เอาน้ำไหมลูก ถาม do ตอบได้แค่ yes กับ no ถูกไหม ถาม do ตอบได้แค่ yes กับ no ถูกไหมคะ ถาม you ตอบ I นะ เรียนไปแล้วนะ ครูทบทวนให้
Yes, please.
Yes please. อ่ะ วันนี้เห็นไหมได้เรื่องไปแล้วสองเรื่อง
Yes, please.
เอาล่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียน ครูจะทำอะไรครู save มาหรือยังนะไว้แต่แล้วยังเลย เดี๋ยวนะ ขอโทษนะคะนักเรียน สักครู่โอ้ย เห็นหมดเลยว่าครูคุยกับครูตาย อ่ะ เดี๋ยวครูถ่ายใหม่เลยก็ได้ ไม่ยาก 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 อ่ะ โอเค วันนี้นักเรียนเอาเล่มแบบฝึกหัดมานะ เล่มแบบฝึกหัดขึ้นมา จริงๆครูถ่ายไว้ในโทรศัพท์แล้วแต่คุณครูลืม add ขึ้นมา ขออภัยนะ ขออภัย อ่ะนักเรียนดูหน้านี้ หน้านี้ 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 หน้านี้ก่อน มันคือสองหน้าแหละ อ่ะครูถ่ายคู่กันดีกว่า โอเค ชัดละ ขออภัยนะ ในความผิดพลาดทางเทคนิคของคุณครู มาดูวันนี้เราจะทำ2หน้านี้แหละหน้า46กับหน้า47เพราะฉะนั้นเราจะต้องเขียนให้ได้แล้วเราจะใช้ a ใช้ an หรือว่าใช้ some ถ้าใครไม่มีครูจะวงกลมไว้ให้เติมมาเองให้ได้นะเวลาเขียนเขียนเรียงตามลำดับนะเขียนเรียงตามลำดับยังไงล่ะครูมดเขียนเรียงตามลำดับดูไปพร้อมกัน I want อะไรมาก่อนเค้กมาก่อนเค้กนับได้หรือนับไม่ได้คิดก่อนโอเคนะคิดก่อนนับได้หรือนับไม่ได้เขียนเองเค้กลำดับที่1ไล่ไปนี่1นี่2เห็นไหมตรงคอมมาตรงนี้คือ2เห็นไหมแล้วก็3เพราะฉะนั้นใช้คำให้ถูก a an หรือว่า some โอเคนะอย่างข้อนี้เบอร์เกอร์มี2ชิ้นแสดงว่ามันเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ละไม่รู้เขียนเองเพราะนั้นใช้คำให้ถูกต้องโอเคนะคะใช้คำให้ถูกต้องนะอ่ะใช้คำให้ถูกต้องข้อต่อไปด้านล่างนักเรียนไม่ต้องทำด้านล่างนักเรียนไม่ต้องทำนะคะถ้าเกิดอยู่ที่โรงเรียนจะให้ไปถามเพื่อนนะใจไปถามเพื่อนเดินไปคุยกันแต่นี่เราไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนเนาะเพราะฉะนั้นข้อข้างล่างเราไม่ทำนะหน้านี้ทำข้อนี้นะข้างบนกับข้างล่างนะต่อไปอีกหน้าหนึ่งข้างๆกันเขาบอกให้ draw and write คือวาดและเขียนวาดและเขียนทีนี้เวลาวิธีการเขียนคุณครูขอให้นักเรียนเลือกแค่เลือกทานแค่2อย่างพอ2อย่างพอ2อย่างพอครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน1ข้อนักเรียนดูมันจะมีช่วงเวลาของมัน breakfast for lunch แล้วก็ for dinner breakfast คืออาหารเช้า lunch คืออาหารกลางวันแล้วก็ dinner คือมื้อค่ำนั่นเองอย่างเช่นข้อที่1นักเรียนยังไม่ต้องลอกคุณครูนะคุณครูแค่ยกตัวอย่างให้ดูคุณครูบอกว่า เขาถามว่า what do you want to eat for breakfast เวลาตอบอะไร I want ก่อน I want to eat ทุกครั้งต้องเขียนคำนี้ก่อนขึ้นต้นด้วย I want to eat นักเรียนจะทานอะไรนักเรียนเลือกเอาอย่างละ2อย่างที่นักเรียนจะเลือกทานอะไรก็ได้ไม่ซ้ำกัน3ข้อคุณครูก่อนห้ามแอบเอาของครูไปในเป็นมื้อกลางมื้อเช้านะ I want to eat ถ้าเอกพจน์เหมือนเดิมขึ้นต้นด้วย a หรือ an แต่ถ้าเป็นพหูพจน์หรือนามนะไม่ได้ใช้ some โอเคนะครูมดบอกว่า I want to eat some cake ทานเค้กแต่เช้าเลยครูมดทานเค้กแล้วมีตัวเชื่อมด้วยคำว่า and and แปลว่าและ and ต้องเป็นตัวเชื่อมตัวสีชมพูนะนักเรียนจะต้องมีทุกข้อ and คือและกินอะไรกิน2อย่างครูบอกให้กิน2อย่างใช่ไหมคะ I want to eat some cake and some Coconut juice ดีกว่า coconut juice ขออภัยค่ะ coconut juice นี่เรียบร้อยจบประโยคใส่จุด ใช้ some เพราะอะไร coconut จริงๆเป็นมะพร้าวนับได้ แต่ถ้าน้ำมะพร้าวนับได้ไหมลูก ไม่ได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเล่นเขียนมา3ข้อ เท่านี้แหละ เอาเท่านี้เลย แค่นี้เลยจบประโยคใส่จุดมาด้วยนะคะ วันนี้นักเรียนมีงานเท่านี้นะลูก โอเค อย่าลืมใส่มา ถ้าเรียนไม่ใส่มาครูวงกลมคือผิดทันทีนะ นักเรียนต้องใส่ some มาด้วย some หรือว่า a หรือ an มาด้วย เพราะฉะนั้นเลือกดีๆ แล้วก็วาดภาพให้มันตรงกับสิ่งที่เราทานด้วย นักเรียนวาดนักเรียนจะทานเค้กแต่นักเรียนไม่วาดเค้กมาให้คุณครูมันก็ไม่ได้เนาะ ระบายสีด้วยนะ ระบายสีด้วยนะ สวยงามนะ โอเคนะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้ามาเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ